สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งหน้าจอนะครับ หน้าขายบน Android นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบโหมดสแกนนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสแกนนะครับรบกวนยกสแกนสูงนิดนึงได้ไหมครับ อ่า โอเค ก็อันนี้เราสามารถสแกนได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ย Android เนี่ยมันจะไม่รองรับโหมดสแกนแบบนี้นะครับ ก็วิธีการที่จะให้มันเป็นหน้าจอหน้าขายแบบสแกนแบบนี้ทำยังไงใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวสอนเลยครับ ก็เข้าหน้าขายก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงเมนูตั้งค่าครับ อ่านั้นก็ทำการเลื่อนนิดนึงนะครับ ก็จะมีส่วนที่ชื่อว่าการแสดงผลนะครับ อ่า กดไปเลยครับ จากนั้นจะเห็นว่ามันจะมีเมนูตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เลือกเป็นแบบสแกน เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เป็นรูปภาพ ถ้าเป็นรูปภาพก็จะเป็นลักษณะเน้นกด สแกนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเน้นสแกนเป็นหลักก็ใช้เมนูนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆผมย้ำนะครับ ก็จะมีเมนูนี้คือแบบรูปภาพนะครับเน้นกดแล้วก็สแกนได้ด้วย แต่ถ้าเกิดบางคนชอบแบบง่ายๆ เป็นอย่างตารางที่เนี่ยก็เลือกตัวนี้ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็แค่กด back กลับมาครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราสแกนปุ๊บรายการก็จะเข้ามานะครับ ก็ทำการสรุปให้ เอาละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ s i P O S P O S ได้นะครับ หรือเข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี โอ เอส พี โอ เอส ดอท ซี โอ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ